วิธีการร่อนทราย หลังจากที่เขาเอามาเอาเป็นถุงถุงถุงละยี่สิบกว่ากิโล มาตั้งกองไว้แล้วก็เทออกมาเป็นกองนี้ จากกองนี้ก็เป็นร่อนออกมาเป็นกองนี้ กองนี้เป็นเอ่อ finally สุดท้ายก็คือร่อนให้ละเอียดให้ได้ทรายที่ละเอียดที่สุด ส่วนหยาบก็ทิ้งไปไว้ตรงนี้ แล้วเราจะเอากลับไปเอาเราจะกลับไปที่แม่น้ำอีกไหม ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ
ที่ไว้ตรงนี้
ทำถนน โอ้สาธุ อันนี้เป็นทรายจากหมู่บ้านของเขาเองไง This is how they they <sighs> how they call that when the sand just like when you make cooking เหมือนกับทำตอนทำทำกับทำเอ่อทำเค้กร่อนร่อนทรายอืมร่อนทราย ด้วยใจละเอียดละเอียดสว่างสว่าง ขอให้เป็นเพชรเป็นพลอยเนาะสร้างเป็นภูเขาเพชรภูเขาพลอยภูเขาทอง all the way up ร่อนร่อนร่อนน้องชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อภัสราค่ะ
อภัสรา
ค่ะ
ว้าวอภัสรานี่มันชื่อนางงามจักรวาลนะ
<laughs>
นางงามจักรวาลเมืองไทยชื่ออภัสราอ่าฮะอภัสราร่อนร่อนมากี่ชั่วโมงแล้วคะเนี่ย นานแล้วเนาะตั้งแต่ทานข้าวกลางวันใช่ไหม
อืม หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วมั้ง
หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยทำไมถึงไม่เหนื่อยอะคะ
ทำบุญนี่ไม่เหนื่อย
ทำบุญไม่เหนื่อย ว้าว สาธุ สุดยอด สุดยอด
เออ
นึกถึงบุญแล้วไม่เหนื่อยเลยเนาะ นึกถึงบุญแล้วอยากทำไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้เลย เดี๋ยวเราได้ เดี๋ยวเอาน้ำเอาอะไรมาให้ทานกันเนาะ แม่ทานน้ำยัง
น้อง
วอวอหรือยังน้ำทำถือน้ำอะไรยัง
น้องที่อยากจะ
เรามีน้ำ
ดื่มเมื่อกี้น้ำอารมณ์
เอ่อ น้ำอัดลมเนาะเขาเอามาน้ำอัดลมให้นะหวานหวานเนาะ
ค่ะ
หวานหวานเย็นเย็นๆนะน้ำอัดลมหวานหวานเย็นเย็นๆดื่มไปแล้วกี่รอบเอาอีกรอบไหมเดี๋ยวเอาอีกรอบเนาะ
อ๋อคิดว่าจะรอดมาเมือง
อ๋อร่อนร่อนร่อน